สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมพระวัดเงินนะครับ แท้ๆดูง่ายๆนะครับ อันนี้ บางท่านก็ใช้เนื้อเป็นเบสิกในการดูพระเนื้อผงบางขุนพรหมได้นะ นี้ผมก็สะสมไว้นะครับ ก็มีอยู่3พิมพ์นะฮะตอนนี้ ซื้อมา อันนี้ซื้อแท้มาเลยนะครับ เพราะว่าพระวัดเงินนี่ยังราคายังจับต้องได้นะครับ ไม่แพงนะครับ อนาคตก็ไม่ได้หาง่ายนะครับ เหมือนวัดพลับเลยพวกนี้นะ พระยุค100 กว่าปีนะครับ23 ปี 23 ปี 2000 เดี๋ยวนะ ปี 2000 อะไรนะเดี๋ยว 2430 นะฮะ พระ100 กว่าปีนะครับ วิธีการทำก็สูตรเดียวกับพระสมเด็จนะครับ สูตรการทำผงวิธีการทำนะฮะพุทธคุณเหมือนกันฮะ เป็นพระเนื้อผงที่ใช้การสร้างมวลสารต่างๆนะครับ ใช้แทนสมเด็จได้นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เหมือนวัดพลับนะ วัดพลับเมื่อก่อนก็ไม่แพงเดี๋ยวนี้ก็แพงนะ สวยๆก็เป็นแสนนะครับ วัดพลับนะ พิมพ์หายากก็แพงนะครับ นี่ผมใส่ตลับพุกไว้นะครับน่าสะสมครับ พระยังไม่แพงนะครับ มีหลักพันหลักหมื่นนะครับ แพงสุดก็จะเป็นพิมพ์พวกอะไรอ่ะ สังกระจายนะครับสังกระจายแพงนะครับ หลายหมื่น นะครับสังกระจายเป็นพิมพ์นิยมสุดนะครับ อันนี้ก็ ลองลงมา ราคาจับต้องได้นะครับเอาไว้ดู แทนพระสมเด็จนะครับไว้ดูคาบกุ คาบกุก็จะเป็นฟองเต้าหู้เป็นลักษณะเดียวกับพวกบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยพาดูง่ายนะครับอันนี้ผมประกันแท้หมดนะครับ นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ ประกันแท้สากลให้ด้วยนะครับผม แกะจาก แบบนี้ฮะ หายากนะครับไม่ได้หาง่ายนะครับ พระวัดเงินนี่ไม่ได้หาง่ายนะครับพระร้อยกว่าปีนะครับ คือ ของแท้นี่แทบไม่มีหลุดนะครับ นี่ผมก็ซื้อแบ่งน้องๆที่เขาเล่นสายเนื้อผงนะครับ ก็คือซื้อแท้มาเลยนะครับซื้อแท้มาดูผมก็มาศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะ พระพวกนี้มันไม่แพงเราเล่นไม่ต้องเล่นวัดดวงนะฮะ ถ้าเรารู้ว่าแท้นะครับ นี่ ดูไม่ยากนะครับ พอเราซื้อแท้มาดูปุ๊บมันก็ดูไม่ยากนะครับ เนี่ยไปเจอที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ผมก็ซื้อมาศึกษานะครับ ก็หลักพันนะครับพันกลางพันปลายนะครับผม ดูง่ายนะฮะดูง่ายทุกองค์ เผื่อ FC ท่านใดนะฮะอยากแบ่ง ไปบูชานะครับผมก็ เอาราคาแบ่งปันนะครับไม่บวกกำไรนะครับไม่บวกกำไรนะครับ นี่นะ พระพวกนี้เป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ พุทธคุณเขาบอกว่าพุทธคุณใช้แทนพระสมเด็จได้เลยนะครับเนื้อเดียวบางขุนพรหมเลยนะครับ FC นะครับเนื้อไม่ต่างกันเลย นะฮะคาบกุก็เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะแต่บางขุนพรหมก็จะเข้มๆนะครับออกโซนพวกช็อกโกแลตนะออกดำๆออกเข้มๆนะครับ แต่วัดเงินจะออกแบบคล้ายๆพวกวัดพลับนะครับ ใช้ดูแทนวัดพลับได้เลยนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ว่า เป็นพิมพ์เล็บมือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นทรงเขาเรียกว่าซุ้มกอนะครับไม่ใช่เล็บมือ นะ เป็นพิมพ์ซุ้มกอมีฐานสูงฐานเตี้ยนะครับ อันนี้ฐานสูงนิยมนะครับ ลักษณะพระก็จะคล้ายๆพวก พิมพ์เกศบัวตูมนะฮะในพระสมเด็จนะครับ เนี่ยเอกลักษณ์เขา ดูง่ายมากนะครับเนี่ยแท้แบบตาเปล่าเลยนะครับนี่ผมประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะฮะมีบัตรมีใบเรียบร้อย ส่องให้ชมนะครับ เนี่ยเบสิกเนื้อพระสมเด็จเลยครับพระอายุ100 กว่าปีนะปี24กว่านะครับ เนี่ยอันนี้ เขาสันนิษฐานว่าสร้างก่อนพระสมเด็จด้วยนะครับ วัดเงินคลองเตย ดูง่ายมากนะครับเนี่ย เนื้อเหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ องค์นี้เนื้อจัดนะครับเป็นพระสภาพใช้ นี่ฮะเนื้อบางขุนพรหมเลยนะครับ นี่เนื้อจัดสภาพใช้ โอ้โหนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ดูง่ายนะครับคราบคล้ายๆบางขุนพรหมนะแต่ว่าสีจะอ่อนกว่า นะครับเบสิกพระเลยนะฮะ เนี่ยราคาทุกวันนี้จับต้องได้นะครับ เนี่ยครับ นี่อันนี้พิมพ์ซุ้มกอฐานสูงนะครับอันนี้นิยมในโหมดพิมพ์ซุ้มกอนะครับ นะ อันนี้ผมซื้อมา 9,500 นะครับตรงนี้นะครับ ก็ แบ่ง FC ไป นะครับเนี่ยแบ่งไปใช้นะครับแบ่งไปบูชา นะครับเอา ขอกำไร500แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ เอา 10,000นะครับประกันให้ด้วยนะครับกำไร500ประกันให้ด้วยนะเห็นไหม นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย มีบัตรมีใบให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเอาไปเก็บได้เลยครับ อนาคตยังไงก็หลักหมื่นหลักแสนครับพระพวกนี้นะครับ คือไล่ตามพวกพระวัดพับพวกพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับ หาไม่ได้ง่ายนะครับ พระจำนวนการสร้างไม่ชัดเจนนะครับ ผมว่ามีไม่เยอะนะครับเพราะตามท้องตลาดก็ไม่มีหลุดนะครับ นี่อันนี้ผมก็แบ่ง สายที่เขาเก็บกันเนาะ แบ่งกันมาสวยๆนี่หมื่นกว่านะครับแบบนี้ ขายกันเกือบ 20,000 ยังมีนะครับถ้าสวยจริงๆนะฮะ นี่ก็จัดว่าสวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับ พระวัดเงินคลองเตยอันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอฐานสูงนะครับ ฐานสูงฐานก็จะมีแบบ2ชั้นนะครับถ้าฐานเตี้ยก็จะ เหมือนฐานชั้นเดียวนะครับผม จะนิยมน้อยกว่านี้นะครับ ดูง่ายนะครับเบสิกพระแท้เลยนะฮะ เอาไปดูแทนบางขุนพรหมได้เลยครับเอา10,000ฮะพร้อมส่งด่วนๆมีบัตรให้ด้วยนะฮะ พระพวกนี้ต้องเล่นแท้นะครับ เพราะราคาเรายังจับต้องได้ไม่ต้องวัดดวงเหมือนพระสมเด็จนะครับ ถ้าพระสมเด็จมันหลายล้านเนาะนะครับหลายๆสิบล้าน อย่างนั้นผมหา มาขายให้ไม่ไหวถ้าในราคาประกัน นะครับก็ต้องวัดดวงกันไปต้องเข้าใจเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งในพิมพ์เล็บมือนะครับ อันนี้นิยม จะเป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับเรียกพิมพ์เล็บมือเนี่ยเห็นไหมด้านหลังนะครับ ดูง่ายนะฮะดู คราบกุนะครับเนี่ยดูพวก เอาไปใช้ดูพวกพระปิลันพระพวก วัดพลับได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้สวยเดิมๆมีบัตรมีใบทุกองค์นะครับผมประกันแท้นะฮะไม่ได้ขายวัดดวง นี่ฮะ ดูง่ายจัดเลยฮะ สวยน่าเก็บนะครับเอาไปเลี่ยมทองเอาไป ทำตลับทองใช้ได้เลยครับ เก็บไว้มูลค่ามีแต่เพิ่มขึ้นนะครับพระพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเหมือนพวกพระวัดพลับนะเมื่อก่อนก็ไม่มีราคาแต่ทุกวันนี้พระวัดพลับแพงนะครับ สวยๆพิมพ์นิยมก็ว่ากันหลักแสน ดูง่ายนะอันนี้ปางมารวิชัย นี่ฮะ สวยเดิมๆนะครับเนี่ยมีคราบกูหน่อยๆนะครับพระลงกรุนะฮะพระลงกรุ เนื้อก็เหมือนบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเนื้อเดียวกันเลย เนี่ย ต้องถนอมนิดหนึ่งองค์เล็กๆนะ น่ารักครับผู้หญิงห้อยผู้ชายห้อยเด็กห้อยได้หมดนะครับเนี่ยคาบเขาจะคาบไข่คาบกุเขาจะคล้ายๆวัดพลับ คล้ายๆบางขุนพรหมแต่ว่าบางขุนพรหมจะเข้มกว่า นะครับ การขึ้นคาบจะเหมือนกันจะคล้ายกันนะครับ แต่สี แตกต่างกันที่สีนะครับเนี่ย ดูง่ายมากนะครับ เนี่ย อันนี้พิมพ์ปางมารวิชัย นะครับ อันนี้จะถูกกว่าเมื่อกี้นะครับ สวยเดิมๆนะครับประกันแท้ให้นะครับผม ประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยครับ นี่ เบื่อเมื่อไหร่ วันหน้ามาขายคืนผมได้นะครับ นี่ องค์นี้เอา 6,500 นะครับองค์นี้นะครับ เอา 6,500 พร้อมส่งด่วนนะครับ นี่สวยนะครับ อันนี้ผมมีตลับพุกให้ด้วยนะตลับพุกใบหนึ่งก็300นะครับ300กว่าบาทนะครับ แถมตลับพุกให้ด้วยนะครับ เอา 6,500 นะครับองค์นี้นะครับ พระพวกนี้ มันเป็นราคาแบ่งปันนะครับ จะไม่ได้ลดได้เหมือนพวกพระสมเด็จที่ว่าขายวัดดวงนะครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นพิมพ์ เล็บมือเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์สมาธินะเมื่อกี้มารวิชัย นะครับนี่ก็เดิม องค์นี้เจ้าของเขาส่งติดรางวัลด้วยนะงานสมาคมนะครับติดที่2งานใหญ่สมาคม2งานนะครับ เนี่ยแล้วก็มีบัตรด้วยนะมีบัตรรับรองพระแท้ด้วยนะครับ ผมซื้อมาแบบแท้มาเลยมีบัตรมีใบมาเลยนะ ผมไม่ได้ไปประกวดอะไรนะครับซื้อแบบแท้มาเลย นะครับซื้อมาดูซื้อมาศึกษา นะครับเอาไว้ศึกษาเพราะพระพวกนี้เราเจอ มันซื้อได้นะครับราคาไม่แพงเพราะนั้นถ้าเราไปเจอเราดูไม่เป็นเขาเจ้าของไม่ประกันเราก็จะ ทำให้เราไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่ามันก็จะต้องซื้อตัวจริงมาดูนะครับ เผื่อเราไปเจอ เขาแบบเขาดูไม่ขาดนะแต่มันแท้เราดูไม่ขาดเรา ก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้าเราดูเป็นอย่างเงี้ยซื้อไปดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเราดูเป็นนะเราก็ซื้อได้ถูกนะครับ เนี่ยนะครับ บางทีซื้อได้1,000 2,000นี่โอ้ขนมเลยนะครับ เอาไว้ใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเราดูเป็นเนี่ยเบสิกเลยนะครับ นี่ ของนี้สวยนะครับคาบข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเนื้อจัด พิมพ์สมาธิ องค์นี้ติด2รางวัลนะครับติด มีใบมีบัตรให้ด้วยนะติดที่2งานใหญ่ นะครับมีเชียงใหม่แล้วก็สามพรานนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เล่นไม่ยากนะพระพวกนี้นะฮะราคาจับต้องได้นะครับเล่นไม่ยากไม่เหมือนพระสมเด็จพระสมเด็จต้องวัดดวงนะครับเพราะว่าพระแพง นะครับพระพวกนี้ไม่แพง ไม่ต้องวัดดวงนะครับซื้อแท้เลยนะครับ สวย นี่ องค์นี้ผมซื้อมาแพงหน่อยนะครับ แพงกว่าองค์เมื่อกี้อีกนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ซื้อองค์แรกนะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นองค์นี้ซื้อองค์ที่2นะครับนี่องค์ที่3นะครับ องค์นี้เอา ซื้อเบียดเบียดมา องค์นี้เอา 7,000 นะครับผมนะครับ องค์นี้ 7,000 องค์นี้ผมซื้อมารู้สึกจะ เกือบ 7,000 นะซื้อมา 6,000 กว่านะครับเอา 7,000 แล้วกันนะฮะพร้อมส่งด่วน นะครับ อันนี้มีใบให้นะครับติดมา2รางวัลนะครับแล้วก็มีบัตร นะครับ น่าสะสมนะครับผม วัดเงินคลองเตยนะครับผมมี3องค์นะครับ EP นี้พระแท้ล้วนๆนะครับพระแท้ประกันนะครับไม่ต้องวัดใจไม่ต้องวัดดวงนะครับผม ใครอยากเก็บไว้สะสมนะครับ เก็บไว้มูลค่ามีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้หาง่ายนะครับไปเดินตามสนามพระก็ไม่มีนะครับเนี่ย เพราะว่าพระสร้างน้อยนะครับ คือสร้าง100 กว่าปีแล้วนะครับมันก็สูญหายบ้างนะครับ เหลือไม่รู้จะสักเท่าไหร่เนาะนะครับถ้าเป็นพิมพ์นิยมสุดก็จะเป็นสังกระจายนะครับสังกระจายแพงหลายหมื่นนะครับหายาก เนื้อเหมือนกันครับเอาไปดูได้เลยไปดูแทนทุกพิมพ์ได้เลยนะพระวัดเงินนะครับ สนใจทักมานะครับผมนะครับโอเคนะครับผมราคาตามที่บอกนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม